คุกกี้ไม่เคยทำหรอกกลัวน้ำเสีย เคยทำไปทีนึงน้ำหนักเก็บเลย
เหรอ
การทำเค้ก ฝอยทอง
ที่
เราจะต้องมีน้ำเชื่อมเขาเรียกน้ำเชื่อมอ่อน
ขยับนิดนึง
ในตัวนี้เดี๋ยวแอดมินก็จะลงไว้ให้ใน สกู๊ปเนาะว่าใช้อะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ใช้ฝอยทองหนึ่งกิโลฝอยทองที่เราได้มาเราก็ต้องตัดให้ สั้นนะคะ นี่เราใช้โลนึงเลยนะคะ ไม่ต้องขี้เหนียว ตัดให้สั้นเวลาเราเท เราเราตัดเทออกมาจะได้ตัดง่ายนะคะ ตัดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะแบ่งใส่ถ้วยสักสี่ถ้วย นะคะ อันนี้เราจะเรียกน้ำเชื่อมอ่อนนะคะ เราจะไม่ใช้ไม่ใช้น้ำเชื่อมมิตรผลในการเทน้ำเชื่อมลงไปในถาดนะคะ
ใครเอาอันนี้ไปวางถามหน่อย รกมาก
ละเอียดละเอียดแบบนี้เนาะ เวลาเราตัดเป็นชิ้นมันจะได้ ขาดง่ายนะคะ ถ้าเป็นฝอยๆยาวๆ เวลาเรามีดเราเจอมีดมันจะตัดยากมากนะคะ ให้เป็นฝอยๆอย่างนี้นะ และระหว่างนี้เราต้องเอาน้ำใส่ถาดนะคะ ไปตั้งไว้ในเตาอบของเราก่อนนะคะ เพราะตัวนี้จะต้องมีการอบผ่านน้ำนะคะ
ใช่
ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กระจายให้ทั่วนะคะ
ที่ไม่ร่วงนะ
เดี๋ยวครูจะค่อยๆกระจายให้ดูนะคะ นี่ครูยังไม่ใช้นักเรียนนะคะ ใช้นักเรียนทีไรไม่เคยได้เป็นสม่ำเสมอสักที ถ้าใครอยากได้ที่สม่ำเสมอจริงๆแล้วควรมี ไม้ไม้ไม้ที่เป็นกดๆอะเนาะ ไม้กดๆก็จะดูเสมอกัน ต้องตรงนี้ต้องแน่นนะคะ ใช้คำว่าแน่นเราก็ค่อยๆขยับไปนะคะ ขยับไปแบบนี้นะ ดูช่องไหนโหว่เราก็หาเติมไปนะคะ ช่องไหนหนาเราก็ขยับเอานะคะ ช่องไหนโหว่เราก็ค่อยๆขยับ
คืออะไรน้ำหนักเหรอ
น้องเก๋ขอลูกกิ้งทวน ลูกกิ้งสั้นนะ ทำงานไม่ต้องใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อน อยู่กับครูอย่าใจร้อน ใจร้อนมันไม่ได้ดีหรอก ออกมาก็ไม่สวยงาม แถมโมโหอีกเห็นของ ค่อยๆเรียนนะคะ เรายังอยู่อีกนาน ครูยังอยู่นี่จนตราบสิ้นชีวิตไม่ ถ้าใครยังอยากเจอครู นี่นะคะ พยายามทำให้มันเรียบไปก่อน ระ ระดับหนึ่งเนาะ อันกลางค่ะ แล้วกดไปด้วยนะคะ กดไปให้แน่น เวลาเขาเทออกมาก็จะสวยนะ อันนี้เราไม่ได้ใส่แบบตลาดนะคะ ที่โรย โรยหน้าฝอยทองนะคะ อันนี้พอเราอัดแน่นแล้วเราไม่มั่นใจ เราก็พยายามใช้นี่เนาะ ที่มันแบบเหมือนไปได้อะ ช่วยว่ากดนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาอัดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ยิ่งถ้าฝอยๆสั้นๆ มันจะตัดง่ายในการตัดเค้กนะคะ การตัดเค้กที่สวยๆก็คือเอามีดนะแช่น้ำร้อน ใจเย็นค่อยๆตัดไป
เมื่อเช้าฉันลอง ฉันลอง ดัดผม ดัดไปดัดมาไม่ดัดอ่ะ ก็ม้วนผมไงเออก็ถือว่าลอง ไม่มันได้แต่มันดูอะไรมันดูเวอร์ไป
เห็นไหมน้ำมันขึ้นไม่ต้องไปสนใจมันนะอันนี้คือน้ำเชื่อม
เออรถเป็นเออมัน ผมเรื่อยอ่ะ ไม่มีผมแล้วแหละแต่ตอนนี้ไม่มีผมแล้ว มันแค่นี้ ไม่ได้ใช่ไหม เออ เราเราเราตอบผมไม่แล้วอย่ามาตอบผมเยอะ
พยายามอัดแน่นๆอย่างนี้เลยนะคะ กดอัดแน่นนะ แล้วดูตรงไหนที่มัน เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย มัน
มันกำลังจะลดมันตอนนี้ไม่ลดมันเหลือลดสิ้นปี
แหว่ง หรืออะไรอย่างนี้เนาะ อย่างที่ครูบอกนะ ถ้าน้องเก๋ขอถาดอีกอันนึงของมันเองป่ะ ขอถาดอีกอันนึงของมันเอง เมื่อกี้ที่รั่ว
เออ
คุณนาย คุณนาย ส้มตำทำให้เหรอ
ใคร
นอน
หนูโนทำไมหนูไม่ได้
คุณน้อง อ๋อ ไม่หมด
ไอ้ไหนนู่น
เราก็จะไม่ยุ่งมันมานะมาประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็ เป็นส่วนของไข่ขาวเนาะนะคะ แยกไว้แล้ว อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ครูบอกถ้าเรายังไม่ทำพยายามอย่าแยกไว้ก่อนนะคะ เพราะแยกเอาไว้แล้วเนี่ยมันเป็นน้ำหมดนะคะ เพราะนั้นเราจะทำแบบสดๆเนาะ นี่คลุกอะไรไว้ เอา ใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็ตะกร้อมือมาให้ครู เราก็จะเป็นแบบเดิมเลยเนาะ สเต็ปของเราก็จะมานะคะ เราก็จะมี ไข่แดงที่เราแยกไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องเขาจะอยู่ในเฟซไข่แดงที่เราแยกไว้แล้วนะคะ น้ำมันพืช แป้ง วันนี้เราใช้สองแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งมงกุฎม่วงกับแป้งบัวแดงนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งเดียว นะคะ จะเป็นหนึ่งเดียว อันนี้ถ้าใครอยากเป็น ใบเตยก็ใส่ได้เลยนะ อยากจะเป็นอัญชันก็ใส่ได้เลย ก็แปลว่าเราจะแทนลงไป ในน้ำเปล่านะคะ ก็แปลว่าเราอาจจะได้เค้กพื้นสีม่วงหรือสีแดงตามใจชอบ สีแดงเราก็อาจจะเป็นบีทรูทก็ได้ หรือดอกเฟื่องฟ้าก็ได้นะคะ หรือดอกเข็มก็ได้ ทั้งหมด ถ้าเราจะไม่ทิ้งดอกก็ยังได้ แปลว่าอะไรไม่ทิ้งดอก อ่า ต้มน้ำแล้วก็ใช้ดอกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นมกับน้ำเนาะก็รวมกันเป็นหนึ่ง แถมรวมได้กับ กะทิอีก ก็แปลว่าในที่นี้เราเรียกว่าส่วนนี้เป็นส่วนของของเหลวนะคะ ของเหลวนะ เราจะได้ไม่งงเนาะ ทำกันแบบไม่ไม่งงงนะคะ แป้งเราก็อย่างที่ครูบอกต้องร่อนนะคะ ต้องร่อนนะคะ เกลือเราอาจจะใส่ไว้ในนี้ก็ได้ แล้วดูเกลือถ้าเกลือมากเอาออกได้ไหมคะไม่จำเป็นต้องอยู่ในสูตรว่าในสูตรมีเท่านี้
ได้
ฉันจะต้องไปเท่านี้ สังเกตดูว่าเฮ้ยมันเยอะไหมกับการเทียบแป้ง ถ้าแป้งสักสามร้อยแล้วเกลือเรา
เยอะไป
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ลักษณะเพราะว่า อย่างเงี้ยเราอาจจะ ไม่เอาหมดก็ได้เนาะเบรกเอาไว้กันเค็มนะคะ กันเค็ม นะคะเพราะนั้น step ของเราก็ยังอยู่ในคงที่ของเรา แต่วันนี้ของเราจะเป็น ส่วนของชิฟฟ่อนนะคะ ร่อนแป้งค่ะ เอาเก็บค่ะ ขอกระมังแบบนี้อีกใบหนึ่งค่ะ อะไรอะ มาจากไหน
ไม่ถามเนี่ย
โอเค
อ๋อที่อาจารย์อยู่
มา ไม่ใช่ที่ครูเหลือไว้ใช่ไหม
ดำ
พูดให้ครูเบรกแตก ครึ่งโล โลนึง ฉันเนี่ยนะใช้รถครึ่ง เอาประมาณไซส์นี้ค่ะ
อยู่ข้างหลังแล้วค่ะ
เรามา
บนนี้ร่อนไปแล้ว
ไม่เขามีกลิ่นเลย ดี
คือ
เจ้าใหม่
ไม่กิ่งพายแล้วนะ
เรา ไม่มีกลิ่น ขอวานิลาผงมาสองชา เออแล้วก็ขอนมผงมาอีกสามสิบกรัม ขอพายอ่อนมาให้ครู
เอาไม้พายอ่อนมา
อย่าลืมนะคะวัตถุดิบของเราทั้งหมดต้องขูดให้เรียบนะคะ
กวาดให้เรียบ
ให้คิดว่าเป็นของเราเป็นของเราไม่ใช่ของครูนะคะไม่ใช่ของครูของเรา ของเรานะคะย้ำ ของเราแปลว่าเราจะทำไม เสียดายแต่ของคนอื่นข้าไม่สน นะจะยังไงข้าไม่สนนะคะ นมผงมาค่ะ นมผงก็จะอยู่ในส่วนที่เป็นผงผงนะคะผงอันนี้เราจะเพิ่มความมันเนาะแล้วเมื่อกี้
กลิ่นสอง
กลิ่นสอง ไม่มีวานิลาผงใช่ไหม เอามาเลยลูก มาเลยจ้า จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว สำหรับครูนะคะครูทำงานไวนะคะใครหยิบอะไรได้ครูก็เอาไว้นั้นนั่นแหละนะคะอย่าลืมนะคะทำชิฟฟ่อนก็แปลว่าเราจะโกนไข่แดงนะคะไข่แดงนะคะคนให้เข้ากันก่อนนะคะคนให้เข้ากันก่อนจึงทยอยเขาใช้คำว่าทยอยน้ำตาลนะคะเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะทำให้ตัวเค้กของเราเนียนนะคะถ้าเราไม่ไม่ไม่ได้รีบร้อนไปไหนก็ค่อยๆคนไปนะคะเพราะว่าถ้าเรารีบร้อนน้ำตาลมันละลายไม่ทันปุ๊บแปลว่าน้ำตาลเราจะเป็นก้อนเพราะฉะนั้นการที่น้ำลายน้ำน้ำตาลทรายเป็นก้อนเราก็จะต้องหาตัวเติมมาช่วยตัวเติมในที่นี้ก็คือของเหลวนะคะในที่นี้ก็คือน้ำมันก็ได้นมก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เรายังไหวอยู่เห็นไหมคะแต่ถ้าเราใส่ลงไปทั้งหมดก็แปลว่าเขาจะจับก้อนให้เรานั่นแหละนะเพราะนั้นครูจึงบอกไม่ต้องใจร้อนนะคะการเรียนขนมพวกนี้นะคะอย่าใจร้อน ครูย้ำกับห้องนี้ตลอดเวลาเลยนะคะว่าอย่าใจร้อนเพราะทุกคนทำแบบ ครูจะรีบไปหาผัวเขาว่างั้น ปากว่าจะไม่คันเลยนะ รีบไปไหนรีบไปไหน เห็นไหมคะน้ำตาลกับไข่มันจะทันนะคะมันจะทันกันแต่ถ้ามันไม่ทันกันเมื่อไหร่อย่างที่ครูบอกนะคะตัวเนื้อตรงเนี้ยถ้ามันทันกันน่ะตัวเนื้อมันจะเนียนเนียนกว่าการที่เราเทหวบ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 แล้วเราเอาไม่ทันไงพอเราเอาไม่ทันปุ๊บน้ำตาลเป็นก้อนเลยเห็นไหมคะ นะคะประมาณอย่างนี้เนาะแล้วตัวของเราก็จะเนียนด้วยนะคะ เนียนโดยเหมือนเหมือนธรรมชาติของเขาเองอะ่ะเพราะว่าเราทำถ้าเราทำเร็ว มันก็เหมือนกับเรารีบร้อนเกินไปอ่ะนี่ก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้ใส่ทั้งหมดเห็นไหมคะคนให้มันเข้ากันขอ ผ้าครูผืนค่ะ ปูผ้ามาให้ครูอันนึง
สมัยก่อนสมัยก่อน มีไหม เป็นแบบมันจะเป็น
ประมาณอย่างนี้นะ
ไดเรกแบบเป็นไซโซ่ เออ มันจะเป็นไซโซ่นะแล้วก็จะมี
ตัวนี้ถ้าใครชอบใบเตยใส่ได้เลยนะคะแทนในน้ำน้ำเปล่าเนาะเอาน้ำเปล่าเท่านั้นแล้วก็ต้มกับใบเตยนะคะ หรือว่าจะเป็นเค้กชาไทยก็ยังได้ในส่วนหนึ่งอย่างที่ครูบอก สอนอย่างให้ไปให้ได้สิบนะคะอย่าไปได้แค่หนึ่งเดียวครูสอนเท่านี้ครูไปได้เท่านี้ไม่ใช่นะ ให้เวลาเขาหน่อยเนาะเขาจะติดก้นถ้วยอะไรพวกนี้เนาะให้เวลาเขาหยดก็แปลว่าให้เวลาเราคนด้วยนั่นแหละนะคะให้เวลาเราคนด้วย
ครูอย่างกะทินี่ใช้นมแทนก็ได้นะครับ
ได้หมดค่ะอยากทำอะไรทำ ไม่มีอะไรที่อะไรแทนกันไม่ได้ ไม่มีกะทิน้ำเปล่า ไม่มีน้ำเปล่าน้ำอะไรที่คุณอยากทำคุณก็ทำเข้าไปเลย แปลว่าส่วนนี้ก็คือส่วนของของเหลวอะไรล่ะที่มันเข้ากันได้ เพราะนั้นที่เขาเข้ากันได้ในนี้หมายถึงว่าวันนี้ทำไมเขาจึงใส่กะทิเพราะมันเอียงไปทางขนมไทย นี่ก็เช่นกันเนี่ยนะเวลาใส่น้ำมันไม่ต้องรีบหรือเราจะใส่เป็นสายใส่สายแบบนี้ก็ได้นะ ให้เขากินทันเขาเรียกว่ากินทันเนาะคุณจะเจอหลายๆคนที่มาถามเอ๊ะทำไมข้างล่างหนูแข็งเป็นกระดานเลยเป็นมันๆคล้ายๆ เทียน นั่นแหละค่ะคือการตกไขมันนะคะทุกตัวที่ตกไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก็ตกได้นะคะ อืมเนยละลายก็ตกได้ วันนี้ครูยังไม่ได้ตีรวมให้ดูผ่านไปแล้วเนาะที่ที่ แหวกแป้งทำบ่อทำไปยังทำบ่อ
คอร์สนี้ยัง
ตอนนี้ยังเหรอ
ยัง
มันเรียนเยอะไม่ได้ทำว่ะ ประมาณอย่างนี้นะค่อยๆนะคะแล้วก็ให้เวลาเขาด้วยนะคะไม่ใช่พอหมดแล้วฉันต่อหมดแล้วฉันต่อไม่ใช่นะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะ ตัวนี้ถ้าใครทำเค้กฝอยทองพยายามมี วานิลาผงจะดีนะนะวานิลาผงจะเก็บกลิ่นได้ดีกว่า อย่างที่ครูบอกให้เวลาเขาพักหนึ่งนะคะ ไม่ใช่พอลงน้ำมันปุ๊บเอาเลย แป้งเลยนั่นเลยนี่เลยนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยหนึ่งให้เวลาในการที่เขาจะกินกินกันเข้าไปไปอยู่ด้วยกันในเนื้อ บางทีมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่มันยังนอนอยู่ข้างล่างเลยพวกเราก็เอาแป้งแล้วมันจึงไปตกที่หลัง อ่ะแล้วพอเราจะจบนะคะ ให้เบา เบานิดนึงเห็นไหมคะฟองอากาศเราจะใหญ่ ให้เราค่อยๆทำเพื่อฟองอากาศจะได้เล็กเนาะเล็กลง ให้เขาเล็กลงนะคะ แล้วก็ทยอยใส่ค่อยๆทยอยใส่ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี้ครูทำให้ดูอีกครั้งนะคะ กลับไปบ้านจะได้ไม่ใจร้อนกันนะ พยายามให้แป้งเขาเกือบเกือบเนียนแล้วจึงเติมอันที่สอง อันนี้สีสันใส่ได้ตรงนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองถ้าเราชอบเหลืองส้มใส่ได้ทั้งหมดนะคะ เหลืองส้มใส่ได้ทั้งหมด แล้วก็ลงครั้งที่สอง
สูง
อะไรนะ ที่ข้อนะที่ข้อนะที่ อ่ะแล้วเราก็จะมาตีในส่วนของเขาเรียกว่าส่วนของไข่แดงไอ้ไข่ขาวนะคะ อันนี้คือไข่ขาวนะคะ ตามจำนวนฟองของไข่แดงค่ะ แล้วก็
ใส่แล้วค่ะ ใส่แล้วค่ะ
เราก็จะตีให้ขึ้นฟองสักนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ตีจนกระทั่งเขาตั้งยอดอ่อน เราจะเห็นเป็นริ้วตะกร้อเนาะก็เกือบใช้ได้ละ นะคะนะคะริ้วตะกร้อและลักษณะที่ได้ก็จะแบบขุ่นใส ขุ่นใสๆประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเราอยากได้เต็มเนี้ยก็เนื้อเค้กเราก็จะออกแข็งนิดๆแปลว่าไข่ขาวเราเริ่มตั้งยอดเลยออก อย่าลืมตัดอากาศทุกครั้งนะคะ เมื่อวานขากลับรถก็ติดเอาไข่ขาวตะล่อมใส่ในส่วนของไข่แดงนะ นะ หรือบางคนจะทำให้นี่เข้าสักระยะหนึ่งแล้วถ้าหม้อเราใหญ่เอาส่วนนี้ใส่ไปในส่วนนั้นก็ได้ ได้เหมือนกัน
แล้วไงแล้วเอานี่ตีเหรอ
ไม่ใช้ตะกร้อ อ๋อมีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากัน
นึกว่าใช้อันนี้ตี ไม่แต่ร้านใหญ่เขาใช้นี้ตีเลยนะแบบเครื่องใหญ่อ่ะ
ป้าทำอะไรวะ ฮะ ไม่ต้องคอยดู คือต้องคอยดู นะเราก็จะเห็นความเนียนจากตรงนี้เนาะ นะคะ กดยิ้มไป
อืม อืม
เราก็ดูควักข้างล่างนะคะ ที่ข้างล่างยังไม่เข้ากัน พยายามควักให้เบามืออะนะ บางคนก็ประสบความสำเร็จในการทำชิฟฟ่อนบางคนก็ประสบความสำเร็จในการทำสปันแล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนชอบ ชอบที่จะทำไป
อันนี้ใช้น้ำเชื่อมรองไหมไข่ข้าวอ่ะ ขูดไปเลยเหรอ
ใช้น้ำน้ำ
ข้างๆก็ไม่ต้องทาอะไรใช่ไหม
ได้
แล้วก้นทาไหม อ๋อทาหน่อยใช่ไหม แต่ไม่ทาน้ำเชื่อม
ไปไปทำไป
ใส่ไหนเนี่ยนะ
อืม ถือไว้ให้ครู
ไปเข้าเตาอบเลยครับ
ไม่ต้อง พยายามเทให้ต่ำนะคะ จะได้ไม่เกิดฟองเยอะ
มาตามมา โอเค เนี่ยเทด้วย นี่มีน้ำใช่ไหม เอาวางในน้ำเลย
ถูกถูก
เยอะไปไหม ไม่ละ เอาน้ำออก ใส่
อ้าวโยนแล้ว
วาง วางให้ครบเลย ไม่ใช่แล้ว ไม่ต้องใช้บนก็ได้
ไหน ยังไงจ๊ะ
สไลด์ไปอีก
เอาเมื่อกี้เทเห็นยัง
ใช่รอน้ำอีก
น้อยกว่าคุณ เทสักหน่อย
สุกแล้วแล้วก็ร่อนแล้วโอเคผ่าน
ว่าง ตะแคงค่ะตะแคง แล้วค่อยสวมลงไป
มันจะออกมาเองเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย เขย่าปุ๊บปุ๊บอะ
เอาออกอ่ะเอานะออกนะ
นี่สวยงาม เป็นเหมือนเห็ดเลย เป็นเห็ดเลย
เทคเดียวผ่าน เอาไม่ออก
เออแบบนี้สวย
เราจะทำมั่งละ เรามีถ้วยอันนี้พอดีเลย จะเอามาให้เจนกินอดเลย หมดก่อน
เราละ
พักไข่กันไปสิบห้าลูกเราจะกินแค่ลูกเดียวเอง
อ๋อ อันนี้มันอันสุดท้ายที่มันไม่มี
อ๋อ
อันสุดท้าย
เปิดมาไม่มีหน้า
พี่พี่ก็ตกใจเหมือนกัน
หลอกหลอก
คิดว่าติดใช่ไหม
เช็คก่อน
ทำไมผู้ชายนั่งอยู่คู่กัน
กิน แล้วจับ
เออทุกอย่างเลยอ่ะ
โอเค
หน้ามากว่า
เออ
นี่กลัวหมดเลยนะ
แล้วก็เอาออกนิดนึงแล้วก็วางบนพื้นหน่อย วางบนพื้นหน่อยนิดนึง เอาออกแล้ววางบนพื้นสักนิดนึงเอาออกจากถาด สวยแล้วล่ะ ระวังระวัง เกลือเข้าไปหน่อย
นี่
ขายขนม
อ๋อ
นี่น้ำเยอะ
ระวังนะคะน้ำร้อนค่ะ
ปกติครูก็จะเขียน หอมไหม ถ้าเขาไม่หลุดไม่ต้องตบไม่ต้องตีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามายกอีกครั้งนึงนะคะถ้าหลุดก็คือหลุดไม่หลุดก็ปล่อยไปเดี๋ยวเขาหลุดอีก ต่อไป
อ่าสวยงาม